สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้พี่หมอมีความรู้เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย และวิธีการคุมกำเนิดที่ถูกต้องมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ในปัจจุบันต้องยอมรับว่ามีสื่อออนไลน์ที่เกี่ยวกับเพศมากมาย ที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าสมัยก่อนมาก อีกทั้งในประเทศเรายังไม่มีการควบคุมสื่อออนไลน์ที่เหมาะสม ดังนั้นเมื่อวัยรุ่นสามารถเข้าถึงสื่อได้ง่าย ร่วมกับมีความอยากรู้อยากลอง ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร และปัญหาทางเพศตามมา วัยรุ่นเมื่อมีอารมณ์ทางเพศนั้น แล้วหาทางระงับโดยการมีเพศสัมพันธ์กับคนรักนั้น ไม่ใช่เรื่องผิด สามารถทำได้ แต่ดีกว่าไหม ถ้าหากรู้วิธีการป้องกันและการคุมกำเนิดที่ถูกต้อง เพื่อลดปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักวิธีการคุมกำเนิดที่ถูกวิธีกันค่ะ การคุมกำเนิดแบ่งเป็น2ประเภท คือแบบชั่วคราวกับแบบถาวร ทำหมันหญิงและชาย ซึ่งวิธีที่เหมาะสมสำหรับวัยรุ่นคือแบบชั่วคราว การคุมกำเนิดมีหลายวิธี แบ่งเป็น 1. ยาฝังคุมกำเนิด เป็นวิธีคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ไม่มีผลรบกวนต่อการมีเพศสัมพันธ์ เหมาะสมกับวัยรุ่นมากที่สุด โดยยาจะมีลักษณะเป็นหลอดบรรจุฮอร์โมน ฝังไปใต้ผิวหนังบริเวณท้องแขนส่วนบน ยาสามารถออกฤทธิ์ป้องกันการตั้งครรภ์ได้นาน 3-5 ปี อาการข้างเคียงคือ ประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ มีเลือดออกกระปิดกระปลอย อาการจะลดน้อยลงหลังฝังยาไปแล้วประมาณ 6 เดือน 2. ห่วงอนามัย เป็นวิธีคุมกำเนิดชนิดชั่วคราวที่ดีวิธีหนึ่ง และนิยมใช้กันแพร่หลาย เนื่องจากมีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์สูง ประหยัด สามารถคุมกำเนิดได้ระยะเวลานาน 3-10 ปี ขึ้นอยู่กับชนิดของห่วงอนามัยที่ใส่ เหมาะสำหรับสตรีที่มีบุตรแล้ว ข้อห้ามในการใช้ห่วงอนามัย การอักเสบของอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานที่ยังไม่ได้รับการรักษา เลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดที่ยังไม่ได้หาสาเหตุ มดลูกผิดปกติมาแต่กำเนิด 3. ยาเม็ดกินคุมกำเนิด เป็นยากินเพื่อฝ่ายหญิงใช้ป้องกันที่นิยมมากในปัจจุบัน เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ที่มีปริมาณแตกต่างกันไป แต่ละยี่ห้อซึ่งมีทั้งประเภทฮอร์โมนรวมและเดี่ยว ฮอร์โมนในแต่ละเม็ดเท่ากันทุกเม็ด มีทั้ง 21 21+7 24+4 4 และ 7 เม็ดหลัง เป็นแป้งหรือยาบำรุง เพื่อกินระหว่างมีเลือดออก วิธีใช้คือให้เริ่มรับประทานยาเม็ดแรกภายในวันที่ 1-5 ของรอบเดือน กินยาเรียงไปตามลูกศรวันละ 1 เม็ด หลังอาหารหรือก่อนนอนทุกวันในเวลาใกล้เคียงกันจนหมดแผง การมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย ถ้าน้องๆลืมกินยา 1 เม็ดให้กินทันทีที่นึกได้ แล้วกินต่อไปเป็นเวลาเดิม หากลืมกินยา 2 เม็ดให้กิน 1 เม็ดหลังอาหารเช้า 2 วัน และกินอาหารเย็นหรือก่อนนอนตามเดิม ควรใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ในรอบเดือนนั้น ผลข้างเคียงของยาคุมคือ คลื่นไส้ อาเจียน มีคัดตึงเต้านม ปวดบริเวณศีรษะ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ 4. ยาฉีดคุมกำเนิด เป็นอีกยาคุมชนิดหนึ่งที่ใช้แพร่หลายในปัจจุบัน โดยฉีดทุก 3 เดือน เป็นฮอร์โมนเดี่ยว ข้อดีคือประสิทธิภาพการป้องกันสูง และไม่ต้องใช้วินัยในการกินทุกวัน ไม่มีผลต่อการให้นมบุตร แต่อาจจะมีผลทำให้เลือดออกกระปิดกระปลอยได้ นอกจากนี้ยังมีการคุมกำเนิดอีกหลายวิธีที่อาจไม่เป็นที่นิยมและรู้จักกันน้อย เช่น แผ่นแปะคุมกำเนิดและวงแหวนคุมกำเนิด แต่ยาคุมกำเนิดถึงแม้จะป้องกันการตั้งครรภ์ได้ แต่มันยังไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ ดังนั้นควรใช้การใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วย โดยถุงยางอนามัยมีทั้งของผู้ชายและหญิง ถุงยางอนามัยเพศชาย เป็นถุงที่คลุมอวัยวะเพศชายในขณะร่วมเพศ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำอสุจิสัมผัสช่องคลอด จากนี้ยังเป็นวิธีคุมกำเนิดที่ใช้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และเอดส์ได้อย่างดีอีกด้วย แบบของถุงยางอนามัยที่นิยมใช้กันสมัยนี้ ส่วนมากเป็นชนิดที่ผลิตจากน้ำยางธรรมชาติ ซึ่งมีคุณภาพดี คือ บาง แต่เหนียวยืดได้มาก ไม่ขาดง่าย มีทั้งแบบมีสารหล่อลื่นอย่างเดียว หรือมีสารเคลือบยาฆ่าอสุจิร่วมด้วย และมีหลายขนาด ส่วนของเพศหญิงมีลักษณะเป็นถุงบางใส มีวงแหวนยาง2 อัน วงแหวนอันแรกเรียกว่าวงแหวนภายนอก จะติดกับขอบถุงด้านปลายเปิด ซึ่งจะยื่นออกมาอยู่นอกปากช่องคลอด เพื่อรับรองการสอดของอวัยวะเพศชาย วงแหวนอีกอันเรียกว่าวงแหวนภายใน มีขนาดเล็กกว่า ใช้สอดเข้าไปในช่องคลอด หลังใส่ต้องไม่เลือนหลุด มีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ วิธีการใส่ถุงยางอนามัยของเพศชาย ก่อนใช้ควรตรวจสอบวันหมดอายุของถุงยางอนามัย ซองไม่มีรอยฉีกขาด ฉีกมุมซองโดยระมัดระวังไม่ให้เล็บมือเกี่ยวถุงยางอนามัยขาด ดึงถุงยางอนามัยออกจากซอง ใช้มือบีบปลายถุงยางแล้วครอบไปบนอวัยวะเพศชายให้ขอบที่ม้วนอยู่ด้านนอกถ้าถุงยางชนิดปลายมนต้องเหลือปลายไว้ประมาณ1 เซนติเมตรเพื่อรับนำอสุจิกันไม่ให้ถุงยางแตกควรใส่ตอนอวัยวะเพศแข็งตัวรูดให้ขอบถุงยางอนามัยถึงโคนอวัยวะเพศแล้วจึงสอดอวัยวะเพศเข้าไปในช่องคลอด การถอดถุงยางให้รีบถอดอวัยวะเพศออกจากช่องคลอดทันทีก่อนที่อวัยวะเพศชายจะอ่อนตัวไม่ให้ถุงยางอนามัยหลุดตกค้างอยู่ในช่องคลอดโดยใช้กระดาษทิชชู่พันรอบโคนถุงยางอนามัย โดยไม่ให้สัมผัสกับน้ำจากช่องคลอดที่ด้านนอกถุงยางอนามัยเพราะอาจติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จากฝ่ายหญิงได้ นำทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยไม่นำกลับมาใช้ซ้ำ วิธีใช้ถุงยางอนามัยเพศหญิงตรวจสอบถุงยางอนามัยสตรีว่ามีรูรั่วรอยฉีกขาดหรือไม่อายุการใช้งานและวันหมดอายุเช่นเดียวกัน จัดท่าให้เหมาะสมกับการสอดใส่จะใช้ท่านอนหงายชันเข่าหรือท่านั่งยองๆเมื่อแกะถุงอนามัยสตรีออกจากซองให้ตรวจดูว่าวงแหวนภายในอยู่ที่ก้นถุงใช้มือข้างที่ถนัดจับวงแหวนภายในจากนอกของถุงอนามัยซึ่งอยู่บริเวณก้นถุง ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วกลางบีบวงแหวนภายในเข้าหากันเป็นรูปวงรีเพื่อช่วยในการสอดเข้าช่องคลอดได้ง่ายขึ้นดันไปให้ลึกที่สุดเท่าที่ทำได้ให้วงแหวนนอกปลายเปิดอยู่ภายนอกช่องคลอดเพื่อใส่ในการสอดใส่อวัยวะเพศชาย หลังใช้ถอดออกโดยใช้ทิชชู่นำทิ้งถังขยะไม่ใช้ซ้ำ ถ้าหากมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกันหรือจากการถูกล่วงละเมิดจะใช้การคุมกำเนิดฉุกเฉินแต่ประสิทธิภาพจะแย่กว่ายาคุมแบบปกติทั่วไปสามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายทั่วไป ยา1แผงมีจำนวนเม็ดยา2เม็ด ฮอร์โมนสูงรับประทานครั้งแรก1เม็ดทันทีที่สะดวกแต่ต้องไม่เกิน120ชั่วโมงและ12ชั่วโมงต่อมารับประทานครั้งที่2อีก1เม็ดส่วนผลข้างเคียงก็จะเยอะตามฮอร์โมนที่สูงขึ้นของยามีคลื่นไส้อาเจียนประจำเดือนมาผิดปกติได้ดังนั้นจึงไม่ควรใช้บ่อย ส่วนการนับวันระยะปลอดภัยและการหลั่งนอกเป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบธรรมชาติ การนับระยะปลอดภัยของการตกไข่ของผู้หญิงจะนับโดยนับหน้า7หมายถึง7วันก่อนมีประจำเดือนและหลัง7และ7วันหลังประจำเดือนมาวันแรกนั่นคือระยะปลอดภัย เหมาะกับผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาตรงเวลาและสม่ำเสมอเท่านั้นมีประสิทธิภาพต่ำเพราะมีโอกาสในการตั้งครรภ์สูงมาก ส่วนการหลั่งนอก หมายถึงการที่ฝ่ายชายถอนอวัยวะเพศออกจากช่องคลอด ก่อนที่จะมีการหลั่งน้ำอสุจิออกมา เพื่อไม่ให้อสุจิเข้าไปในช่องคลอดได้ ไม่นับว่าเป็นการคุมกำเนิดค่ะ และสิ่งที่มาพร้อมกับเพศสัมพันธ์ก็คือ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ดังนั้น การป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ จึงสำคัญ ควรรู้วิธีการป้องกันโดยมีวิธี ดังนี้ 1. การไม่มีเพศสัมพันธ์ เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด 2. การมีคู่นอนคนเดียว และคู่นอนไม่ป่วยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ จะช่วยลดโอกาสเกิดโรคได้ 3. การใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีและทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ 4. การตรวจคัดกรองโรคหนองในแท้และหนองในเทียม โดยเฉพาะหญิงอายุน้อยกว่า 25 ปี ที่มีกิจกรรมทางเพศบ่อย มีคู่นอนหลายคน หรือกลุ่มชายรักชาย 5. การฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ HPV สำหรับคนที่มีอายุ 9-45 ปี สามารถฉีดได้ ทั้งชายและหญิง โดยเฉพาะก่อนมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก จะมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการติดเชื้อ HPV วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก มะเร็งองคชาต โรคหูด ปัจจุบันมี 2 แบบ คือ 4 สายพันธุ์กับ 9 สายพันธุ์ โดยประสิทธิภาพของแบบ 9 สายพันธุ์ จะป้องกันโรคได้ดีขึ้น 20% จาก 70% เป็น 90% โดยฉีดทั้งหมด 3 เข็ม ห่างกัน 0 2 6 เดือน ข้อห้ามในการฉีด คือผู้ที่มีประวัติแพ้วัคซีนมาก่อน ร่วมทั้งควรมีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกควบคู่กันไปด้วย เมื่ออายุ 25 ขึ้นไปจะป้องกันได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเกิดปัญหาวัยรุ่นเกิดตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร อันดับแรกน้องๆควรแจ้งให้ครอบครัวรับรู้ เพื่อวางแผนร่วมกันในการแก้ปัญหาผู้ปกครอง สามารถประสานขอความช่วยเหลือจากอสม.เพื่อช่วยประสานงานส่งต่อไปโรงพยาบาลชุมชน รพสต.เพื่อช่วยกันดูแลมารดาตลอดการตั้งครรภ์ได้ และควรแจ้งสถานศึกษาเพื่อช่วยเหลือในการจัดการศึกษา หรือเปิดโอกาสการศึกษาต่อจนสำเร็จภายหลังคลอดบุตร จะเห็นได้ว่าทุกภาคส่วนควรร่วมมือกันในการลดปัญหาดังกล่าว และสร้างความเข้าใจ ปรับทัศนคติร่วมกัน เกี่ยวกับแม่วัยรุ่นในชุมชนของตัวเอง เพื่อที่จะได้หาทางป้องกันและเฝ้าระวังบุตรหลานของทุกคนในชุมชนต่อไป